อยากตัดต่อเพิ่มข้อความในแอป Edits มาดูวิธีทำค่ะ ก่อนอื่นให้แตะเข้าไปในแอป Edits หน้าตาแบบนี้สำหรับเพื่อนๆท่านไหนยังไม่มีสามารถไปโหลดได้ใน Play Store จากนั้นแตะเข้าไปได้เลย จากนั้นมองดูเครื่องหมายบวก แตะเพิ่มโปรเจกต์ใหม่ตรงนี้ได้เลย จากนั้นแตะเข้าไปตรงคำว่าล่าสุด และแตะเลือกตรงคำว่าวิดีโอ และเลือกวิดีโอที่เราเตรียมไว้เข้ามาได้เลย ขอยกตัวอย่างเป็นวิดีโอนี้ค่ะ เลือกเสร็จแล้วให้ติ๊กถูก พอเรานำคลิปวิดีโอเข้ามาได้แล้วให้ปรับแต่งคลิปวิดีโอของเราให้เรียบร้อยก่อนค่ะ จากนั้นถ้าว่าเราอยากจะเพิ่มข้อความเข้าไปในคลิปวิดีโอ ให้มองดูแถบเครื่องมือทางด้านล่าง และแตะเข้าตรงคำว่าข้อความ และพิมพ์ข้อความของเราเข้าไปได้เลย พิมพ์ข้อความของเราเสร็จแล้วอยากจะเลือกแม่แบบให้กับข้อความ แตะเข้าไปตรง A เล็ก A ใหญ่ตรงนี้ค่ะ และเลือกแบบข้อความได้เลย เลือกแม่แบบข้อความเสร็จแล้วอยากเปลี่ยนสีให้กับข้อความ แตะเข้าไปตรงจานสีตรงนี้ค่ะ และเลือกสีที่ชอบได้เลย อยากปรับสีเลื่อนปรับตรงนี้ได้เลย จะมีสีสันให้เราเลือกปรับค่ะ อยากปรับความเข้มความสว่างเพิ่มเติมมองดูทางด้านล่างและเลือกปรับได้เลยค่ะ อยากทำให้ข้อความเคลื่อนไหวด้วยแตะเข้าไปตรงนี้ค่ะ และเลือกได้ตามใจชอบค่ะ จากนั้นถ้าอยากได้เอฟเฟกต์ข้อความให้แตะเข้าไปตรงนี้ค่ะ และเลือกเอฟเฟกต์ข้อความได้เลย จะมีแม่แบบข้อความสำเร็จรูปให้เราเลือกใช้ค่ะ เพื่อนๆลองแตะเลือกดูได้เลย อยากเพิ่มพื้นหลังให้กับข้อความแตะเข้าไปตรงนี้ค่ะ ลองแตะเลือกดูค่ะ หลังจากที่ปรับแต่งข้อความเสร็จแล้วให้แตะเข้าไปตรงคำว่าเรียบร้อย จากนั้นเลื่อนจัดวางข้อความของเราให้อยู่ในตำแหน่งที่ต้องการได้เลย อยากจะขยายขนาดข้อความของเราให้ใหญ่ขึ้นใช้นิ้วของเราค่ะ ขยายข้อความได้เลย ขยายได้ตามใจชอบค่ะ อยากให้ข้อความอยู่จนจบคลิปใช้นิ้วของเราแตะลงไปตรงก้อนข้อความ แล้วลากให้อยู่จนจบคลิปได้เลย จากนั้นเลื่อนคลิปของเรามาอยู่ต้นคลิป และลองกดเล่นดูได้เลย หลังจากที่เราปรับแต่งเสร็จแล้วแตะเข้าไปตรงคำว่าส่งออกตรงนี้ได้เลย และรอการประมวลผลสักครู่ ถ้าหากเพื่อนๆอยากแชร์คลิปวิดีโอนี้ไปทาง Facebook หรือว่า Instagram แตะแชร์ตรงนี้ได้เลย แต่ถ้าหากยังไม่อยากจะแชร์ตอนนี้กดออกจากหน้าจอได้เลย และนี่คือคลิปวิดีโอของเราค่ะ ถูกบันทึกลงเครื่องเสร็จเรียบร้อยแล้ว แอป Edits เป็นแอปตัดต่อที่ใช้งานง่ายและสามารถใช้ได้ฟรีค่ะ เพื่อนๆลองนำวิธีนี้ไปใช้กันดูได้ผลยังไง ติดขัดตรงไหนเม้นไว้ใต้คลิปนะคะ